ว่าจะเป็นด้านประชาสัมพันธ์ก็ดีตลอดถึงด้าน การต่างๆนะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับจากทางส่วน
เป็นศักดิ์ศรี ได้ฝากของดีไว้ พวกเราได้ เป็นโชคดี ควรเราจะปรี ชูชาติไทยให้ดีเธอ
นคร อำเภอนาแก อำเภอธาตุพนม สอง ไทญ้อ อาศัยอยู่ในเขตอำเภอท่าอุเทน อำเภอนาว่า อำเภอศรี
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าไผว่าเมืองท่าพนมเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าวัฒนธรรมยังโจโตเสียงโป่งล่างยังดังกอง เสียงพินหาวโจโจนมันสีเศร้าแม่นจังไหนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
มวนเอ้ยมวนเสียงกลองร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดดและผักฮี มาชาติ มามาเด้ออาบยาเดินคอย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเป็นกลุ่ม เสียงแคนกล่อมเสียงสุมตุงลุงตุงเล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาดามาเด้อนางอย่าเดินคอยนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเป็นกลุ่ม เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงเล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง บ้านของ
มาสร้างมาก่อบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย สายยานสายแนนแห่งองค์พระธาตุพนม วันนี้ได้ฟ้อนเป็นบารมีของท่านผู้รำเองครับครู
กิจกรรมใดๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเทิดทูบูชาองค์พระธาตุพนมแล้วนะครับโลกทั้งโลกนะครับก็จะต้อง ทึ่งนะครับ
ครับผม
ในส่วนนี้นะครับวันนั้นวันนี้นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมเราทุกท่านนะครับต้องถือว่าสุดยอดนะครับ
ครับ
หลังจากที่ชม ไหลเรือไฟนะครับที่นครพนมแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้แวะ มาเยี่ยมชม